สวัสดีครับ เรามาดูข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 เนี่ยพี่พิมพ์โจทย์ผิดนะ ต้องแก้โจทย์หน่อยก็คือเป็น x บวก3เนาะนี่แก้เป็น x บวก3เพราะฉะนั้นก็บอกว่ากำหนด fx มาให้เท่ากับ x กำลัง3บวก mx กำลัง2บวก nx บวก p โดยที่ p เป็นจำนวนเฉพาะบวก mn เป็นจำนวนเต็มถ้า f1 หาร x ลบ1เหลือเศษ4แต่หารด้วย x บวก3ลงตัว ข้อนี้เขาพูดถึงเศษเราก็ต้องนึกถึงทฤษฎีบทเศษเหลือถูกไหมครับที่บทเศษเหลือเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าเรามี px หารด้วย x ลบ a เศษจะมีค่าเท่ากับ pa นั่นเอง ก็คือหมายความว่าเราจับตัวหารนะครับเท่ากับ0เห็นไหมเราจะได้ x เท่ากับ a เล่า a ที่ได้ไปแทนใน x ตัวนี้ครับมันก็จะกลายเป็นเศษนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันเขาบอกว่า px หาร x ลบ1เหลือเศษ4ถูกไหมครับจากข้อความนี้สรุปได้ว่า f1 มีค่าเป็น4นั่นเอง เพราะว่าแทน x เป็น1ลงไปได้เศษเป็น4เราก็คิดเลขออกมาครับเป็น1กำลัง3บวกกับ m คูณ1กำลัง2บวก n คูณ1แล้วก็บวกด้วย p มีค่าเท่ากับ4ครับเราก็คิดมาเป็น1บวก m บวก n บวก p มีค่าเท่ากับ4เพราะนั้น m บวก n บวก p มีค่าเท่ากับ3ครับ เราก็ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่1อ่ะ อีกสมการหนึ่งก็บอกว่าอะไรครับหารด้วย x บวก3ลงตัวหาร x บวก3ลงตัวหมายความว่าไงครับตรงนี้หมายความว่า f ลบ3มีค่าเท่ากับ0นั่นเองเพราะลงตัวคือเศษเป็น0เนาะเราก็แทน f ลบ3ลงไปเป็นลบ3กำลัง3บวกกับ m คูณลบ3กำลัง2บวก n คูณลบ3แล้วก็บวกด้วย p มีค่าเป็น0ตัวนี้เป็นลบ27บวก 9m ลบ 3n บวก p เราก็ได้มาเป็น 9m ลบ 3n บวก p เท่ากับ27ให้เป็นสมการที่2ถามว่าเราได้2สมการนี้ถามว่าปกติมี3ตัวแปรก็ต้องมี3สมการสิถูกไหมครับแต่ว่าข้อนี้โจทย์ให้มาแค่2เราก็ต้องใช้แค่2สมการนี้ในการแก้ซึ่งโจทย์บอกเราว่า p มันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราลองมาพิจารณาที่ p ก่อนแต่ก่อนที่จะพิจารณาเนี่ยเราจะไปกำจัดตัวแปร n ก่อนละกันเอา3คูณสมการที่1เลย พอเรา3คูณปุ๊บเป็น 3n บวก 3n บวก 3p เท่ากับ9ให้เป็นสมการที่3ที่เราต้องทำแบบนี้ครับเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเราจะจับกำจัดตัวแปรออกไปสักตัวแปรหนึ่งเพื่อจะหาค่า p เราจับสมการที่1กับ2มาบวกกันปุ๊บมันจะกลายเป็น 12m เห็นไหมครับแล้วก็บวกด้วย 4p เท่ากับ36เพราะนั้น 4m บวก p เอาแม่4หารถูกไหม4 32โทษทีเป็น 3m ชึบ เป็น 3m บวก p เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ย้ายเอา4ไปหาร4 9 36ให้เป็นสมการที่4พอได้ตรงนี้ครับโจทย์บอกว่า p เป็นจำนวนเลยนะ p เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมเพราะนั้นเราก็ลองแทนค่า p ลงไปเราลองแทน m ลงไปก็ได้เพราะ2ตัวนี้บวกกันได้9เองถูกไหมเราลองแทน m เป็น1สมมุตินะถ้า m เป็น1 p ของเรามันจะมีค่าเป็น6ซึ่งใช้ไม่ได้เพราะ6ไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมลองแทน m เป็น2 p ของเราจะมีค่าเป็น3ซึ่ง3เป็นจำนวนเฉพาะครับแสดงว่าทำให้รู้ว่าอ๋อถ้า m เป็น2 p ของเราเป็น3จากตรงนี้เราเอาไปแทนในสมการที่1ก็ได้มันจะกลายเป็น2บวก n ไม่ใช่ m เป็น2 2บวก n แล้วก็บวกด้วย3เท่ากับ4นั่นเองก็จะกลายเป็น5บวก n เท่ากับ 4n เท่ากับลบ1พอเรารู้ว่า n เป็นลบ1ปุ๊บเราก็แก้หา m m รู้แล้วเพราะฉะนั้น m คูณ n ก็มีค่าเท่ากับ2คูณลบ1ก็คือลบ2นั่นเองจบ เห็นไหมครับข้อนี้เราไม่สามารถหาแบบตรงๆได้เราก็เลยจำเป็นต้องลองแทนค่า m แล้วดู p ก่อนว่า p ตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะแค่นั้นเองครับก็ได้มาเป็นคำตอบเนาะ จบเรียบร้อยครับ นี่คือข้อที่9ครับ